ทัวร์พร้อมใจลงเจ้าสาวเลี้ยง มังสวิรัติในงานแต่งพี่ชายยังสุดทนสั่งพิซซ่าให้แขกแทน ทัวร์พร้อมใจลงเจ้าสาวเลี้ยง มังสวิรัติในงานแต่งพี่ชายยังสุดทนสั่งพิซซ่าเลี้ยงแขกทุกคนพากันสรรเสริญ เจ้าสาวคนหนึ่งรู้สึกอับอายหลังจากที่แขกงานแต่งปฏิเสธเมนูอาหารมังสวิรัติสุดหรูมูลค่าเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น บาท ที่เธอและสามีร่วมกันวางแผนอย่างพิถีพิถัน โดยพวกเขากลับสั่งพิซซ่ามาส่งในงานแทน เจ้าสาววัย ยี่สิบแปด ปีระบายความรู้สึกผ่านโพสต์ใน Reddit ระหว่างที่เธอร้องไห้อยู่ในห้องน้ำเธอเล่าว่าเธอ และสามีได้ร่วมมือกับเชฟเป็นเวลาหลายเดือนเพื่อสร้างสรรค์เมนูอาหาร ห้า คอร์สที่หรูหราประกอบด้วยเมนูอย่างมัชรูมเวลลิงตัน รีซอตโรสเห็ดทรัฟเฟิล และทาร์ตผักย่าง เราไม่ได้บอกแขกในบัตรเชิญว่าอาหารเป็นมังสวิรัติเพราะอยากให้พวกเขาลองชิม โดยไม่มีอคติ เธอเขียนทุกเมนูถูกออกแบบมาให้อร่อย และน่าพึงพอใจไม่ว่าคุณจะมีความชอบอาหารแบบใด แต่ดูเหมือนว่าแขกบางคนไม่ได้ตื่นเต้นกับเมนูนี้ โดยเฉพาะทอมพี่ชายของเจ้าสาววัย สามสิบสอง ปี ผ่านไป ยี่สิบ นาที ฉันแทบช็อกเมื่อเห็นเขา และลูกพี่ลูกน้องของฉันเดินเข้ามาพร้อมพิซซ่าถึง ยี่สิบ ถาด พวกเขาแจกจ่ายให้แขก และพูดว่าอาหารจริงสำหรับคนที่ต้องการ เจ้าสาวเล่าว่าเธอรู้สึกอับอายอย่างยิ่ง เพราะแขกหลายคนยังไม่ได้ลองชิมอาหารที่เธอเตรียมไว้ส่วนเชฟก็ดูไม่สบายใจ เมื่อเธอเผชิญหน้ากับทอมเขาก็เล่าคำพูดจากป้าคนหนึ่งที่บ่นว่าอาหารในงานมีแต่ผัก และทอมบอกว่าเราจะปล่อยให้คนในงานแต่งหิวไม่ได้ พิซซ่ากลายเป็นจุดเด่นของงาน โดยแขกหลายคนถ่ายรูป และหัวเราะกันสนุกสนานแม่สามีของเธอยังโพสต์บน เฟซบุ๊ก ว่าพิซซ่าช่วยชีวิตงานแต่งลูกชายฉันไว้ เพราะเจ้าสาวพยายามให้ทุกคนกินอาหารกระต่าย สุดท้ายเจ้าสาวร้องไห้หนักในห้องน้ำขณะที่สามีของเธอวัย สามสิบ ปี ซึ่งเป็นมังสวิรัติด้วยได้ไล่ทอม และลูกพี่ลูกน้องออกจากงาน เหตุการณ์นี้ทำให้ครอบครัวแตกแยกแขกครึ่งหนึ่งกล่าวหาว่าคู่บ่าวสาวทำลายงานแต่งด้วยการยัดเยียดความเชื่อของตัวเอง และตำหนิว่าพวกเขาควรแจ้งล่วงหน้าเกี่ยวกับเมนูมังสวิรัติ หลังจากโพสต์เผยแพร่ออกไปหลายคนในโลกออนไลน์ไม่ได้เห็นใจเจ้าสาว โดยมองว่าเธอหมกเม็ดเรื่องเมนูอาหาร และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คนบางส่วนมองมังสวิรัติในแง่ลบ พูดตรงๆคุณไม่บอกใครเรื่องเมนูอาหาร เพราะคุณรู้ว่าพวกเขาอาจไม่ชอบหรือไม่มาร่วมงานคนหนึ่งแสดงความคิดเห็น จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ